ไม่คิดว่าคุณจะพาภรรยามาด้วย
ปูนเขาอยากมาด้วยอ่ะหวังว่าคุณคงไม่ว่าอะไรนะ
ฉันจะว่าได้ไงล่ะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อ้าวแล้วยายหนูอยู่ไหนอ่ะ
นอนอยู่ค่ะเดี๋ยวอีกสักพักคงตื่น
ไม่มีคนอื่นมาเลยเหรอ
คุณนี่ไงคะคนอื่น
ดีนะ ที่ปูนมาด้วยอ่ะไม่งั้นคุณคงเหงาแน่เลยนะ
นั่นคุณจะว่าอะไรไหมถ้าเกิดว่าผมขอไปดูยายหนูเขาซะหน่อยอ่ะ
ตามสบายสิคะ แกก็อยู่ในห้องที่คุณทำไว้ให้แกนี่แหละ
เดี๋ยวมานะ
จะหลอกล่อเมฆมาทำไม
คุณหมายความว่ายังไงคะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ปาร์ตี้วันเกิดงั้นเหรอ แต่ชวนเมฆไปคนเดียวเนี่ยนะหมายความว่ายังไง
คุณนี่ พูดอย่างกับเมฆอ่ะเขาเป็นสามีคุณคนเดียวเขาเองก็เคยเป็นสามีฉันเหมือนกันนะคะการที่เราจะอยู่กันสองคนมันก็เป็นเรื่องธรรมดา <laughs> แต่ว่าไปแล้วเนี่ยวันนี้ฉันรู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่คุณมา เพราะว่าวันนี้ ปีที่แล้ว ฉันรู้จักคุณครั้งแรกคุณอุตส่าห์พาฉันไปโรงพยาบาลแล้วก็แนะนำตัวเอง วันนี้ฉันก็อยากจะแนะนำตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่าคุณรู้จักฉันน้อยไป
แกวางแผนไว้ทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ได้สถานะเมียหลวงแต่สามีของคุณก็ยังวุ่นวายกับผู้หญิงคนอื่น รู้สึกยังไงบ้างคะ ได้ทะเบียนสมรส แต่ก็ยังมีฉันอยู่ในชีวิตของคุณแบบนี้
แกวางแผนทั้งหมดไว้จริงๆด้วยเหรอฮะ
อย่าเรียกว่าแผนเลยค่ะ เรียกว่ากรรม
แกคิดเหรอ ว่าแกเอาลูกมาอ้าง แล้วแกจะแย่งเมฆกลับไปได้ แต่ฟังไว้เลยนะ คนอย่างเมฆไม่มีวันกลับไปกินของเก่าอย่างแกหรอก
ก็ไม่แน่หรอกนะ เพราะคุณก็ไม่ใช่ของใหม่ๆน่าตื่นเต้นของเขาแล้วนี่ แต่มันก็ต้องแลกกันนะคะ กับการที่คุณเป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย แต่มันก็เป็นของตายของสามีเพราะถ้าเขาเบื่อเมื่อไหร่เขาอาจจะออกไปหาอะไรน่าตื่นเต้นใหม่ๆก็ได้ ฆ่าฉันเลยสิแต่อย่าลืมนะถ้าคุณฆ่าฉัน คุณก็ยังหนีฉันไม่พ้นอยู่ดีเพราะลูกของฉันก็จะต้องไปอยู่กับเมฆแล้วก็อยู่ในชีวิตคุณตลอด
พวกคุณทำอะไรกันน่ะ
เราแค่คุยกันเฉยๆค่ะเมฆ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่น คุณเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่คะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะ ฉันคลื่นไส้อยากอาเจียนตลอด หรือว่า ฉันอาจกำลังท้องลูกของเราก็ได้นะเมฆ
เดี๋ยวมันจะเป็นไปได้ยังไงอะปูน
ก็ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ก็เรานอนด้วยกันทุกคืนนี่เมฆ
แต่ผมว่านะ
เมฆ ฉันรู้สึกไม่ดีจริงๆรีบไปตรวจนะ นะเมฆนะ
งั้นคุณก็รีบกลับไปสิคะเดี๋ยวฉันไปส่งเมฆเอง
นะคะ ฉันไม่กลับ ฉันมาด้วยกันก็ต้องกลับด้วยกัน เมฆไปเถอะนะเมฆนะ
ทำใจดีๆไว้นะ
นะ
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น ไม่มีอะไรไกลกว่าแค่ความ